นี่มาตอบคำถามเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศที่มีคนถามมานะเรื่องหนึ่งเทียบระหว่าง graft PPV แล้ว colon ที่ปัจจุบันทั้ง 3 เทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคหลักที่จะมีคนคิดเวลาเรามาปรึกษาแพทย์นะการทำผ่าตัดแบบ graft ก็คือการผ่าตัดที่เราใช้ลักษณะการผ่าตัดก็คือให้ผิวหนังเราเองทั้งหมดคือผิวหนังที่เป็น graft เนี้ยได้จากหนังไข่มาไปเพิ่มความลึกจากการที่แค่เป็นหนังบริเวณปลายจูอวัยวะเพศเนี่ยแล้วก็ต่อด้วย graft เทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคที่ว่าเราไม่มีแผลอะไรที่อื่นเพิ่มขึ้นเลย แต่ข้อเสียก็คือรูที่มันเข้าไปเป็นช่องคลอดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นรูที่ตัน เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ยถ้าถามว่าเขาบอกว่าเราร่วมเพศแล้วจะชนอันเนี้ยก็คือถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้ลึกมากก็จะชนและส่วนใหญ่ก็มักจะชน แต่ข้อดีก็คือเราไม่มีแผลที่อื่น แล้วก็ทุกอย่างก็ใช้material ที่เป็นส่วนของผิวหนังที่ปกติเราจะตัดทิ้งอยู่แล้ว อันเปรียบเทียบอย่างที่2นะฮะก็คือแบบของ colon แต่ของ colon ก็คือการผ่าตัดที่เราใช้ลำไส้มาช่วยในการที่เพิ่มความลึกของช่องคลอด อันนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมีผิวหนังบางส่วน แต่ว่าไม่มี graft ส่วนใหญ่ เพราะว่า graft เป็นต่อจาก colon โดยทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้ยกเว้นว่าเทคนิคพิเศษบางอย่าง แต่ว่าการข้อดีของการใช้ colon ก็คือความลื่นในการร่วมเพศดีมาก อันนี้ดีสุดในบรรดาเทคนิคทั้งหมดที่มีการคิดค้นในโลกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือเราจะต้องตัดลำไส้ไปส่วนหนึ่งไปใส่เป็นช่องคลอด การตัดลำไส้มีได้ 2 อย่างก็คือทำ open หรือว่าทำส่องกล้อง การ open ก็คือเราเปิดแผลเป็นแผลสั้นๆเล็กๆเนี่ยฮะแล้วก็อย่างที่ 2 เป็นการส่องกล้อง ก็คือเปิดเป็นแผลไปดู แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีการผ่าตัดทางหน้าท้องแล้วคือมีการนำลำไส้ส่วนหนึ่งเอาออกมาเพื่อจะทำช่องคลอด การที่มีการตัดต่อลำไส้เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งของ colon ที่ของการผ่าตัดลำไส้ที่คนคิดไม่ค่อยถึงก็คือการที่เราผ่าตัดในช่องท้องเนี่ยมันก็เกิดมีโอกาสจะเกิดการมีปัญหาเรื่องพังผืดในช่องท้องทำให้ลำไส้อุดตันได้อย่างที่หนึ่งนะอันที่สองคือในคนที่มีโรคประจำตัวหรือครอบครัวมีปัญหาเรื่องลำไส้อย่างเช่นเป็น Crohn's disease ในต่างประเทศเนี่ยหรือ polyposis ก็คือการที่มีโรคเขาเรียกเป็นเนื้องอกที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติครอบครัวที่มีโรคอย่างเงี้ยคือในต่างประเทศมีเยอะแต่ในเมืองไทยนี่มีน้อย พวกเนี้ยไม่น่าจะทำผ่าตัดลำไส้เพราะโอกาสเกิดมะเร็งใน segment ของลำไส้นี้อยู่แล้ว อันนี้กลับมาถึงอย่างที่ 3 ก็คือ PPV การผ่าตัดเยื่อบุช่องท้องใช้เยื่อบุช่องท้องมาทำช่องคลอดเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่อันนี้จะพูดถึง hybrid PPV เนี่ยมีข้อเปรียบเทียบระหว่างไอ้สองวิธีแรกคือ colon กับ graft ก็คือ hybrid PPV เนี่ยเราไม่ต้องตัดต่อลำไส้ไอ้เยื่อบุช่องท้องเนี่ยเราใช้ส่วนของช่องท้องขโมยส่วนของปลายช่องท้องออกมา แล้วก็มาเพิ่มความลึกมันก็คือวิธีการใช้ graft จะเพิ่มความลึกโดยใช้ peritoneum ขึ้นมา ข้อดีของมันก็คือเราได้ความลึกเพิ่มขึ้น โดยที่ว่าเราไม่ต้องตัดต่อลำไส้ แต่ข้อเสียของมันก็คือก็จะเหมือน graft อะฮะหรือเรื่องของสารหล่อลื่นหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่มากเท่า colon แต่ว่าก็จะดีกว่า graft ในการเปรียบเทียบเรื่องของการหล่อลื่นนะฮะแล้วพูดถึงการใช้งานถ้าเทียบกันระหว่าง 3 วิธีนี้คือ graft เนี่ยอาจจะใช้งานแย่สุด PPV รองลงมา แล้วอย่างที่ดีสุดคือ colon แล้วพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตหลังผ่าตัด อย่างเช่นการมีเนื้อเยื่อจะเนื้อเมือกจะต้องใส่แพต้องใส่ผ้าอนามัยหรือเปล่านี่เป็นปัญหาที่เจอบ่อย ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่เป็น graft เนี่ยก็ผ้าอนามัยไม่ต้องอาจไม่ต้องใช้เยอะ แต่ว่าอย่างที่ 2 คือ PPV เนี่ยอาจจะมีบางเคสที่มีน้ำออกมาเยอะ แต่บางเคสน้ำน้อยแต่ส่วนใหญ่คนไข้ไม่ต้องใส่แพดอย่างที่ 3 คือ colon ถ้าถามว่า colon เนี่ยประมาณสักครึ่งครึ่งบางคนต้องใส่แพดบางคนไม่ต้องใส่แพดอันนี้ก็เป็นวิธีการ 3 อย่างที่เปรียบเทียบกันให้ดูคร่าวๆนะ